สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่ในรายการรู้ทันสารพันภัยนะครับซึ่งก็เป็นรายการที่จะมานำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องสาธารณภัยและก็เรื่องของภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับสาระดีๆแบบนี้นะครับอยู่กับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอทุ่งสง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ สาธารณภัยนะครับภัยต่างๆที่อยู่ รายล้อมตัวเรานะครับวันนี้ทางสวททุ่งสงของเรานำเรื่องราวเกี่ยวกับ ไฟป่านะมาเล่าสู่กันฟังนำเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับไฟป่ามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมคุณฟังได้รับทราบกันนะครับ ไฟป่าเนี่ยก็คือไฟที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับเช่นเศษดินเศษหญ้ากิ่งไม้แล้วก็ใบไม้แห้งนะครับรวมไปถึงต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในป่านะครับหรือว่าเป็นสวนป่า แล้วก็พอเกิดปุ๊บนี่ก็จะเป็นไฟลุกไหม้ที่ ไม่มีการควบคุมนะปราศจากการควบคุมแล้วก็ทำให้เกิดเป็นลูกโซ่สามารถลุกลามได้อย่างต่อเนื่องนะครับได้อย่างอิสระแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีการควบคุมก็คือจะลุกลามไปโดยไม่มีขอบเขตนั่นเองครับไฟป่าเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินะครับแต่ก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้น้อยมากๆนะซึ่งในบางครั้งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศป่านะครับ อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นป่าเต็งรังนะในช่วงต้นเอ่อต้นหน้าแล้งนะใบไม้ในป่าก็พร้อมที่จะผลัดใบเป็นสีแดงนะครับสีเหลืองสีส้มนะสลัดใบทิ้งจนกลายเป็น เชื้อเพลิงได้ชั้นดีเลยใบไม้พวกนี้ที่ต้นไม้มันสลัดออกมาเนี่ย ก็เพื่อเป็นการคัดเลือกพันธุ์ไม้แล้วก็ทำให้พืชบางชนิดเนี่ยมีเปลือกเมล็ดที่แข็งเกิดการงอกของต้นอ่อนทันทีก็นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ของ ไฟป่านะเป็นกระบวนการคัดอ่าดำเนินไปตามวงจรธรรมชาติเนี่ยที่จะช่วยในการขยายพันธุ์ของพืช ในต่างประเทศเนี่ยปัจจัยทางธรรมชาติที่ ทำให้เกิดไฟป่าเนี่ยก็สามารถเกิดได้หลายรูปแบบนะครับสิ่งที่สามารถทำให้เป็นประกายไฟได้เด่นชัดสุดนะแล้วก็ อยากตัวอย่างตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเรื่องของฟ้าผ่านะเกิดขึ้นโดยไม่มีฝนตกร่วมปรากฏการณ์นี้ก็จะทำให้เกิด ไฟไหม้ไฟป่าได้เช่นกันนะครับปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเนี่ยเคยมีเกิดขึ้นราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้งตอนเหนือแล้วก็ตอนกลางของ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบ เนื่องจากว่าป่าเนี่ยช่วยจำกัดอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นด้วยการกักเก็บคาร์บอนนะครับที่เป็นตัวการที่ทำให้โลกร้อนขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยการเกิดฟ้าผ่ามากขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดวงจรที่เลวร้ายขึ้นได้เมื่อต้นไม้และก็ผืนดินที่ติดไฟนะครับก็มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทั้งหมดนี้ก็ยิ่งส่งผลทำให้มีโอกาสเกิดพายุขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็นั่นอาจจะทำให้เกิดฟ้าผ่าขึ้นได้บ่อยอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับพอฟ้าผ่าแล้วก็ มาจุดในที่เป็นเชื้อเพลิงจากใบไม้ที่สุมลงบนพื้นก็เป็นไฟป่าได้เช่นกันครับทั้งนี้นะครับสาเหตุหลักของไฟป่าที่พบในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้มาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างไฟป่าซะแล้วสิมันดันมาในเรื่องของ อพบเจอในกิจกรรมของมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลักลอบวางเพลิงการตั้งแคมป์กองไฟที่ไม่ได้รับการดูแลนะครับสามารถเกิดขึ้นได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างที่เรามองข้ามนะครับเช่นบางคนเดินไปในป่าแล้วมีการจุดบุหรี่นะครับก้นบุหรี่ที่ยัง ไม่ได้ที่ยังดับไม่สนิทเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้รับรวมไปถึงการเผาขยะนะครับ การจุดไฟเพื่อเหตุผลทางการเกษตรอ่าอันนี้ก็เห็นได้บ่อยครั้งในปัจจุบันแล้วก็จนลามไปถึงพื้นที่หนึ่งนะครับจากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่งจากการลามของเชื้อไฟหรือว่าถูกกระแสลมพัดเอาเศษซากเชื้อไฟกระจายไปยังพื้นที่ป่าใกล้เคียงทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับอย่างไรก็ตามในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาบทบาทของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับว่าส่วนมีส่วนเนี่ยทำให้ไฟป่ามีความเลวเลวร้าย เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองแล้วก็ช่วงหน้าแล้งที่ยาวนานขึ้นนะครับรูปแบบหยาดน้ำฟ้านะครับที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจัยเล็กๆน้อยๆพวกนี้เมื่ออุณหภูมิเฉลี่ยที่พื้นผิวโลกเนี่ยสูงขึ้น การระเหยก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกันซึ่งในทางกลับกันปริมาณน้ำฝนโดยภาพรวมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้พืชพันธุ์ในบางพื้นที่นั้นแห้งมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเสี่ยงต่อการติดไฟมากขึ้นเช่นกันแล้วก็ฤดูของไฟป่าเนี่ยก็จะมีความยาวนานขึ้นจากความแห้งของอากาศทั้งหมดทั้งปวงสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปสู่ไฟไฟป่านะที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยยากต่อการควบคุมจัดการนั่นเองครับตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีต่อไฟป่านะที่เป็นผลต่อไฟป่าที่ปรากฏชัดเจนเลยในช่วงหน้าไฟป่าแบบนี้ฤดูไฟป่าแบบนี้นะครับไปดูกันที่ฤดูไฟป่าของที่ประเทศออสเตรเลียในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกกันนะครับรู้จักกันในชื่อว่าฤดูร้อนสีดำนะครับหรือว่า Black Summer และไฟป่าที่เกิดขึ้นในที่ประเทศโปรตุเกสนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งสองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสองประเทศนี้ก็ถือเป็นสองตัวอย่างที่น่าสนใจของภัยคุกคามจากไฟป่าจากทั่วทั้งมุมโลกเลยนะครับในประเทศออสเตรเลียเนี่ยสภาพอากาศแห้งแล้งเป็นระยะเวลานานอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ลมแรงจัดก็จะส่งผลทำให้สภาวะเกิดระเบิดเนี่ยนะครับเป็นเป็นทำให้เกิดไฟไหม้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ อ่าแล้วก็สร้างความเสียหายที่ร้ายแรงด้วยไฟเหล่านี้เนี่ยเผาผลาญพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยล้านไร่เลยนะทำลายบ้านเรือนหลายหลังในพื้นที่ป่าเนี่ยเป็นพันหลังเลยนะ ทำลายจนเสียหายเลยแล้วก็ก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตและก็ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างมีนัยสำคัญนะครับภัยพิบัติครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการเน้นย้ำถึงอิทธิพลที่มีความลึกซึ้งของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อความถี่และความรุนแรงของไฟป่านะครับ ในทำนองเดียวกันที่โปรตุเกสเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ทางประเทศโปรตุเกสก็ต้องทรมานครับทนทุกข์ทรมานเลยจากไฟป่าที่เกิดขึ้นแล้วก็ลุกลามไปทั่วภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือของประเทศเขานะไฟเหล่านี้เนี่ยมีสาเหตุมาจากภัยแล้งที่มีความรุนแรงนะครับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็การแพร่กระจายของต้นไม้ในพื้นที่ก็คือต้นยูคาลิปตัสที่ติดไฟได้ง่ายเนื่องจากว่าการจัดการที่ดินที่ไม่ดีของภาครัฐนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นผลพวงจากไฟป่าเหล่านี้เนี่ยที่มี ที่เกิดขึ้นนะก็ส่งผลทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีจำนวนถึงกว่าร้อยรายเลยนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ทางประเทศเองเนี่ยจะต้องมีการยกเครื่องกลยุทธ์การจัดการและก็เตรียมความพร้อมในด้านไฟป่านะครับโศกนาฏกรรมพวกนี้เนี่ยได้เน้นย้ำนะถึงผลกระทบที่ร้ายแรงจากไฟป่าแล้วก็ปัจจัยทางธรรมชาติแล้วก็ตัวมนุษย์เองนั่นเองที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ก่อให้เกิดไฟป่าแล้วก็ต่างก็เป็นอิทธิพลซึ่งกันและกันนะครับโดยได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนนะครับสำหรับยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมการจัดการป่าไม้แล้วก็บรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองครับเมื่อเกิดไฟป่าแล้วเนี่ยก็จะมีการสูญเสียทางนิเวศวิทยาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้รวมไปถึงความหลากหลายทางชีวภาพนะที่มีความกว้างใหญ่อย่างมากภายในแหล่งที่อยู่อาศัยดังกล่าวพืชและสัตว์ก็มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะถิ่นแล้วก็ไม่สามารถทดแทนกันได้ก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียนะครับแล้วก็บางสายพันธุ์ก็สูญพันธุ์ไปนะครับเกิดการทำลายระบบนิเวศขึ้นแล้วก็นำไปสู่ความไม่สมดุลของระบบนิเวศในระยะยาวได้นะครับในการในพื้นที่ป่าเนี่ยดินก็เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของระบบนิเวศป่าไม้ด้วยดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดไฟป่าแล้วก็ต้องมาเผชิญกับความเสื่อมโทรมสูญเสียความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อินทรียวัตถุในพื้นที่นั้นด้วยนะครับการสูญเสียพวกนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มความเสี่ยงจากการกัดเซาะแล้วก็ลดความสามารถในการฟื้นฟูของที่ดินนะครับป่าไม้เนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะในการกักเก็บคาร์บอนแต่ว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานดังกล่าวนะครับโดยการปล่อยคาร์บอนที่สะสมออกสู่ชั้นบรรยากาศก็ส่งผลทำให้เกิดวิกฤตสภาพภูมิอากาศโลกที่รุนแรงขึ้นด้วยเช่นกันครับขณะเดียวกันนะครับหน้าที่สำคัญของการควบคุมวัฏจักรของน้ำในท้องถิ่นและระดับภูมิภาคก็จะหยุดชะงักลงด้วยก็ส่งผลต่อรูปแบบของการตกตะกอนแล้วก็นำไปสู่ปัจจัยที่ทำให้คุณภาพมีผลต่อคุณภาพน้ำในพื้นที่ด้วยเช่นกันครับความกังวลเร่งด่วนนะที่สำคัญที่สุดเลยนะนอกจากในเรื่องของสภาพดินสภาพน้ำแล้วเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญเลยในพื้นที่ป่านั่นก็คือสัตว์ป่านะนะครับแล้วก็เมื่อเกิดไฟป่าขึ้นเนี่ยปัจจัยที่น่าเป็นห่วงคือในเรื่องของ การสูญเสียที่อยู่อาศัยถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าพวกนี้ซึ่งบังคับให้พวกมันเนี่ยจะต้องหนีไปในพื้นที่แห่งใหม่นะครับก็ทำให้เสี่ยงต่อการถูกล่านะครับเสี่ยงต่อความอดอยากแล้วก็อาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้นกับมนุษย์ได้อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากอันตรายที่เกิดขึ้นในทันทีเหล่านี้เนี่ยผลที่ตามมาของไฟป่าก็ยังอาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่สำคัญของสัตว์ป่าอีกด้วยเนื่องจากว่าอาจจะประสบปัญหาระบบทางเดินหายใจนะเนื่องจากว่าได้สูดเอาสูดดมควันนะครับแล้วก็เถ้าถ่านเข้าไปความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและก็ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอนะครับแล้วก็เข้าถึงน้ำสะอาดได้ยากนะครับอาหารที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการที่ลดลงตามไปด้วยนะครับไฟป่ามีผลกระทบต่อสุขภาพหลากหลายประการต่อมนุษย์เช่นกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังปัญหาระบบทางเดินหายใจก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในวงกว้างแล้วก็เกิดขึ้นทันทีด้วยครับไฟในเรื่องของไฟป่าเนี่ยพอเกิดขึ้นปุ๊บควันที่มาจากไฟป่านะก็มีส่วนผสมที่ซับซ้อนของฝุ่นละอองคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเพราะว่าการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์สารประกอบอินทรีย์ก็ระเหยง่ายและมลพิษที่เป็นอันตรายอื่นๆอีกด้วยครับที่อาจจะทำให้เกิดโรคหอบหืดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับแล้วก็โรคทางเดินหายใจอื่นๆเนี่ยก็ทำให้ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยแย่ลงตามไปด้วยครับ ผลพวงของไฟป่าเนี่ยอาจจะทำให้แหล่งน้ำปนเปื้อนสารเคมีแล้วก็เศษขยะนะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างรุนแรงนะครับทั้งมนุษย์และสัตว์เลยก็อาจจะนำไปสู่โรคทางน้ำนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อน้ำดื่มแล้วก็แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรอีกด้วยครับอีกทั้งยังอาจจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของระบบนิเวศซึ่งอาจจะส่งผลทำให้มนุษย์และสัตว์ป่าเนี่ยเผชิญหน้ากันบ่อยขึ้นส่งผลให้เพิ่มความเสี่ยงต่อ อ่าการเกิดโรคจากสัตว์สู่คนได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยการทำลายสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติและก็การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์นะครับก็สามารถขัดขวางรูปแบบของโรคที่มีแมลงเป็นพาหะแล้วก็อาจจะนำไปสู่การระบาดของโรคต่างๆนะครับเช่นไวรัสเวสต์ไนล์โรคลามนะครับแล้วก็การติดเชื้ออื่นๆที่ติดต่อโดยยุงหรือว่าเห็บแล้วก็หมัดนะครับ นอกจากนี้นะครับไฟป่าก็มีผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสูญเสียไม้มีค่าทางเศรษฐกิจและก็ทรัพยากรป่าไม้อื่นๆนะครับซึ่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น อ่าเป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็เช่นกันจะต้องมีการปรับปรุงเช่นกันตามไปด้วยผลกระทบของไฟเนี่ยก็ได้ลุกลามไปไกลกว่าที่คิดนะในพื้นที่ป่าเนื่องจากว่าทรัพย์สินบ้านและก็โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถูกทำลายนะนำไปสู่ความยากลำบากทางการเงินแล้วก็ทางอารมณ์สำหรับบุคคลและก็ชุมชนนะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะยาวก็เป็นสิ่งที่ ยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากเลยมาฟื้นฟูแล้วก็ปลูกป่าทดแทนแล้วก็มักจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีที่ภูมิภาคนั้นๆเนี่ยจะได้รับผลกระทบ ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะได้การฟื้นตัวที่เต็มที่นะครับขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เงินที่ต้องเอาไปสู้กับไฟป่าที่เกิดขึ้นก็ต้องเพิ่มเติมไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดบุคลากรดับเพลิงนะครับยานพาหนะเฮลิคอปเตอร์ต่างๆนะครับยานพาหนะทั้งภาคอากาศภาคพื้นดินตลอดจนการบำรุงรักษาและก็งานอุปกรณ์และก็โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่างๆนะครับในการ ในเรื่องของความพยายามทั้งร่างกายและก็จิตใจของบุคลากรดับเพลิงนักดับเพลิงทุกคนนะต้องมีทั้งทีมรุกและทีมสนับสนุนแล้วก็ยังไม่รวมในเรื่องของความเสี่ยงตลอดภารกิจนะครับจากการบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้อง ฝ่าฟันกันอย่างหนักเลยทีเดียวสำหรับประเทศไทยในปัจจุบันก็มีการออกกฎหมายการเผาป่าในเขตอุทยานนะครับซึ่งก็มีโทษหนักจำคุกสูงสุด ยี่สิบ ปีปรับสูงสุด สอง ล้านบาทนะครับปัญหาไฟป่าและก็หมอกควันเนี่ยก็ยังทำให้เกิดมลพิษทางอากาศอีกด้วยนะครับแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเราก็รู้กันว่าเกิดจากไฟป่านะโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะก็มีการแจ้งเตือนนะปัจจุบันนี้เลยนะครับหากจุดไฟแล้วเกิดการลุกลามเข้าในพื้นที่ป่าก็จะเป็นการไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยก็จะได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนดครับทั้งนี้บุคคลใดเผาป่าในเขตอุทยานแห่งชาติวนอุทยานสวนพฤกษาศาสตร์หรือสวนรุกขชาตินะครับก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ สี่แสน ถึง สอง ล้านบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับตามมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับอ่านี่ก็คือเรื่องราวเบื้องต้นที่นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการนี้นะวันนี้นะครับที่ ไฟป่าเนี่ยก็มีเรื่องราวที่พูดกันได้มากมายเลยนะครับ ส่วนในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพื้นที่ไฟป่าที่เราพูดถึงกันอย่าง แพร่หลายแล้วก็พูดกันอยู่บ่อยครั้งก็คือในส่วนของ ป่าพรุควนเคร็งนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิด ไฟป่าอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็สถานการณ์ ในแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปในภาพรวมของปีล่าสุดในครั้งล่าสุดเนี่ยภาพรวมก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวันนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับเราได้เชิญท่าน ณัฐพลสุชาติพงศ์นะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งใหญ่นะครับเป็นเครือข่ายของสวททุ่งสงของเรานะครับเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งแล้วก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับ สาธารณภัยมาแบ่งปันกันในพื้นที่นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ คุณณัฐพลสุชาติพงศ์นะครับหัวหน้าปภทุ่งใหญ่เนี่ยในเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่าที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของป่าพรุควนเคร็งจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับท่านครับ
ข้อมูลที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย ในพื้นที่ของไฟป่าในโดยเฉพาะในส่วนของพรุควนเคร็งใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเรา ที่มาที่ไปเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับภาพรวม
ตอนนี้ในพรุควนเคร็งนะครับเนื่องจากปีนี้เนี่ย สภาวะแห้งแล้งที่พื้นที่อาจจะต้องขาดน้ำเหมือนกับปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีนะครับมีฝนตกสลับหยุดมาตลอดนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลย ส่งผลให้ในพื้นที่เนี่ย ไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่า มีการวางแผนเฝ้าระวังของพื้นที่เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับมีการจัดเวรเฝ้าระวังของทั้งฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของจังหวัดนะครับ
ครับ
รวมทั้งของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ปรากฏว่า แผนที่วางไว้เนี่ยมันตอบโจทย์ สามารถที่จะป้องกันเรื่องของการเกิดอัคคีภัยในพื้นที่หรือถ้าเกิดก็มีชุดเผชิญเหตุเข้าไปดำเนินการดับได้อย่างรวดเร็วก็เลยไม่เกิดปัญหานี้ในพวกคนเข่งนะครับการบริหารจัดการตรงนี้ในเรื่องของแผนการป้องกันภัยแล้งและระงับอัคคีภัยก็สามารถตอบโจทย์ได้ครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่รุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยในสองปีที่ผ่านมามีสภาวะของการเกิดเหตุ ไฟป่าที่พุกคนเพลงเนี่ย
ครับ
สร้างความเสียหายเยอะนะครับเพราะว่าเราเราเราต้องระดมสภาพกำลังเข้าไปทั้งฝ่าย พลเรือนทหารตำรวจที่เข้าไปในพื้นที่นะครับร่วมกับอาสาสมัครภาคประชาชน ต้องต้องใช้ทรัพยากรเยอะครับมูลค่าความเสียหายก็หลายบาทเหมือนกัน
แสดงว่าจากการที่เรามีการถอดบทเรียนแล้วก็มีการวางแผนเผชิญเหตุมีการแบ่งกำลังแบ่งหน้าที่แล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนของยุทโธปกรณ์ทั้งหลายอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นภายในสองปีจนถึงวันนี้เนี่ยก็ภาพรวมในการรับมือเผชิญเหตุก็ดีขึ้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ แผนที่เราได้จากการถอดบทเรียนก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีครับ
ครับผม แล้วหลังจากนี้เนี่ยต้องมีการเฝ้าระวังอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมครับในพื้นที่
ตอนนี้ยังคงมีนะครับยังคงมีภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะ ฝ่ายปกครองท้องที่ร่วมท้องถิ่นก็ยังคงจัดเวรเฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ยัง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 เตรียมความพร้อมอยู่เราไม่ได้ถอดความ การรวมทรัพยากำลังยังไม่ได้ถอดเรื่องของ แผนที่ที่ใช้และตอบโจทย์อยู่แต่ว่า ยังมีการประเมินนะครับสถานะ สภาวะของพื้นที่โดยตลอดครับร่วมกับทาง อุตุนิยมวิทยานะครับที่จะแจ้งการประเมินสถานการณ์การคาดการณ์ สภาวะอากาศให้เราทราบอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผมแล้วนอกจากในส่วนของพลุควนเครงแล้วเนี่ยพื้นที่อื่นๆในความรับผิดชอบของทางปภ.ทุ่งใหญ่นะครับอาจจะเป็นในส่วนของ ป่าเขาหรือว่าป่าใกล้ชุมชนเนี่ยในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยมีเคยเกิดเหตุ ไฟป่าหรือว่าอัคคีภัยอะไรในพื้นที่ของธรรมชาติอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก่อนหน้านี้ครับช่วง ประมาณต้นปีนะครับ
ครับ
มีเหตุไฟไหม้ที่พื้นที่ป่าในเขตของอำเภอบางขันนะครับของตำบลบางขัน มีไฟไหม้ในช่วงหนึ่งนะครับซึ่ง ขยายวงออกมาแต่ไม่เยอะนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบางขันนะครับศูนย์ การจัดการของของทางอบตบางขันนะครับซึ่ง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  ตั้ง กองอำนวยการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ท่านนายกก็สามารถที่จะ ระดมสรรพกำลังนะครับทั้งฝ่ายปกครองท้องที่แล้วก็ท้องถิ่นนะครับเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินก็สามารถเข้าไปดำเนินการ ระงับนะครับไม่ให้ไฟลุกลามเข้ามาที่หมู่หกบ้านอ่าวมินตำบลเขาขาวเบื้องสงนั้นก็แสดงให้เห็นถึงว่าณตอนนี้ครับเราสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ในป่าอื่นๆนะครับเช่นในเทือกเขานครศรีธรรมราชนะครับที่เป็นจุดต้นน้ำของลุ่มแม่น้ำตรังนะครับพื้นที่ตำบลตาหลงเสนตำบลชะไม้ตำบลถ้ำใหญ่ก็ไม่มีสถานการณ์เกิดขึ้นเนื่องจากว่า พื้นที่ป่าเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นจากภาวะฝนตกสลับหยุด แล้วก็พื้นที่ป่าในฝั่งของทางตำบลน้ำตกนะครับที่เป็นที่ตั้งของป่าชุมชนที่เป็นส่วนของเทือกเขาบรรทัดก็ไม่มีสถานการณ์เนื่องจากเหตุผลเดียวกันครับฝนตกสลับหยุดทำให้พื้นที่นี้มีความชุ่มชื้น แล้วที่สำคัญครับ ประชาชนในพื้นที่ครับให้ความร่วมมือในการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์นะครับมีการแจ้งเหตุมีการประสานข้อมูล มีการออกไปปฏิบัติในส่วนของฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะครับช่วยกันลาดตระเวนในพื้นที่ สามารถสร้าง ผลได้อย่างเป็นผลสำฤทธิ์นะครับว่า พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยพี่น้องประชาชน รักหวงแหนป่านะครับแล้วก็ไม่อยากให้เหตุเกิดขึ้นเนื่องจากเขาเลยเห็นความสำคัญของป่าต้นน้ำนะครับทำให้เขาเนี่ย สามารถมีน้ำใช้ตลอดปีในปีที่ผ่านมาเราไม่มีภาวะภัยแล้งนะครับมีบางพื้นที่เท่านั้นที่เราต้องส่งน้ำซึ่งก็เป็นพื้นที่เสี่ยงดั้งเดิมนะครับแต่ว่าลดน้อยลงเนื่องจากมีการแก้ไขเข้าไปขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับแล้วก็ร่วมกับ ทางหน่วยงานของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นของ หน่วยงานกรมทรัพยากรหน่วยงานป่าไม้นะครับที่ร่วมกันทำฝายชะลอน้ำนะครับก็
ครับ
สามารถช่วยเหลือได้ครับตรงนี้
อ๋อก็ถือว่าปีนี้โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีช่วงพายุฤดูร้อนคาบเกี่ยวมาในช่วงปลายเดือนเมษายนนะที่เป็นฤดูร้อนอยู่ก็ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะ มีความเสี่ยงน้อยหน่อยในพื้นที่อื่นๆที่ที่ไม่ใช่ภูควนเกงนะครับป่าเรื่องของไฟป่าอาจจะเกิดขึ้นยากหรือไม่เกิดขึ้นเลยนะครับสอบถามนิดนึงในในจุดของบางขันที่ตอนนั้นที่เคยเกิดเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยอ่าตอนนั้นตอนนั้นสาเหตุมาจากอะไรนะครับ
ครับ สาเหตุมาจากที่ ที่รู้กันในในในเบื้องต้นนะครับมี ประชาชนที่ไป ตีผึ้งหรือไปจับผึ้งนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่าเขา ดับตัวคบไม้ที่ใช้ในการก่อเป็นควันไฟเพื่อจับผึ้งเนี่ยไม่สนิท นะครับก็เลยอาอาจจะเป็นความพลั้งเผลอ
ครับ
นะครับของพี่น้องประชาชนซึ่งตรงนั้นก็
ครับ
ทางฝ่ายปกครองท้องที่ก็ได้ไปสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้ก็เหตุการณ์นั้นก็สามารถที่จะควบคุมได้ไหวครับไม่ขยายวงกว้างออกไปครับ
นะครับว่าเป็นโชคดีนะครับที่ทางทางการก็เข้าไป
ใช่ครับ
ระดมสรรพกำลังได้ทันท่วงทีนะครับแสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยประชาชนในพื้นที่ก็
ใช่ครับใช่ครับ
มีความตระหนักรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าระวังอัคคีภัยแล้วก็ไฟป่านะครับที่อาจจะ เป็นตัวก่อเหตุเป็นหรือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่าได้ก็มีการระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนนิดนึงในเรื่องเรื่องของการเฝ้าระวังไฟป่าหรือว่าเฝ้าระวังในเรื่องของ ชนวนเหตุหรือว่าสาเหตุที่อาจจะทำให้เกิดไฟป่าหรือว่าอัคคีภัยในพื้นที่ของที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับขอนำความห่วงใยของท่านสมชายลีละน้อยนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านรองทั้งสี่ท่านนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านสายันกิจมโนถึงพี่น้องประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ขอให้พี่น้องได้หนึ่งครับร่วมมือกับ ราชการนะครับร่วมมือกับทุกฝ่ายในพื้นที่นะครับในการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ สองครับขอให้พี่น้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ดับไฟนะครับเช่นถังเคมีที่จะช่วยระงับเหตุได้อย่าลืมนะครับพี่น้องครับท่านสร้างบ้านราคาหลายบาทนะครับ อย่าให้ต้องหายไปกับเชื้อเพลิงนะครับพระเพลิงไม่มีอะไรที่พระเพลิงไม่กินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องซื้อถังเคมีไว้แล้วซื้อไว้แล้วครับพี่น้องครับร่วมกับหน่วยงานที่เขาจะฝึกอบรมนะครับในการใช้อุปกรณ์ให้อย่างเหมาะสมใช้เป็นใช้ได้นะครับเวลาเกิดเหตุก็สามารถที่จะไประงับเหตุได้นะครับ ประการที่สามครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะครับที่มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะช่องทางนี้ครับสวทเก้าสิบเจ็ดของเราเองที่มีรายการมีการแจ้งข่าวมีการออกประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางเหล่านี้พี่น้องสามารถที่จะติดตามรับฟังนะครับ เหตุต่างๆเหตุการณ์หรือแนวทางการแก้ไขการป้องกันต่างๆหรือสามารถที่จะแจ้งประสานเหตุได้อย่างว่องไวนะครับเพราะฉะนั้นในสามเหตุการณ์ที่แจ้งมาทั้งหมดนะครับสามข้อนี้ เป็นช่องทางสำคัญที่จะให้พี่น้องเองนะครับได้รับความปลอดภัย นะครับจากเหตุอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือถ้าเกิดก็สามารถระงับเหตุได้ครับ
ครับผมเป็นความห่วงใยจากทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับอัคคีภัยรวมถึงสถานการณ์ไฟป่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงตลอดเวลาในช่วงฤดูร้อนแม้ว่าแต่ละปีจะมีความเสี่ยงมากน้อยแต่อย่างไรก็ตามเราในฐานะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็มีส่วนร่วมในการที่มาเฝ้าระวังแล้วก็ต้อง ตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตการทำกิจกรรมประจำวันที่ต้องระวังของการเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดไฟไหม้นะครับอัคคีภัยแม้ว่าจะเป็นอัคคีภัยใดๆก็ตามนะครับในระดับของพื้นที่ที่อยู่อาศัยหรือว่าในส่วนของป่าไม้หรือว่าป่าเขาลำเนาไพรในพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังอย่างมากเลยวันนี้ทางท่านปภ.ทุ่งใหญ่นะครับก็นำความห่วงใยแล้วก็นำสถานการณ์ข่าวสารล่าสุด เกี่ยวกับเรื่องของไฟป่าในพื้นที่เนี่ยมาบอกเล่านะครับให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านณัฐพลสุชาติพงศ์นะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งใหญ่มาให้สัมภาษณ์กับเราในรายการวันนี้นะครับขอบคุณมากครับท่านสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดในรายการรู้ทันสารพันภัยในวันนี้นะครับ แล้วก็ในคราวต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆสาระดีๆอะไรนำมาฝากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบก็รอติดตามชมกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ